หลุดแล้ว ภาพจริงจากกลางป่าเผย หน่วยรบพิเศษเขมร ในสภาพสุดย่ำแย่เกราะเก่าปืนพังจนแทบใช้งานไม่ได้ เห็นแล้วทหารไทยถึงกับร้อง หวานหมู เพราะนี่ไม่ใช่กองกำลังที่พร้อมรบแต่กลับเป็นภาพสะท้อนความอ่อนล้าไร้กำลังใจและเสบียงขาดแคลนอย่างหนัก คลิปนี้คือหลักฐานชัดเจนที่ทำให้ผู้ชมทั้งประเทศต้องจับตาว่าศึกชายแดนจะเปลี่ยนทิศทางไปอย่างไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเพราะทุกเสียงของคุณคือพลังที่ทำให้ความจริงถูกเปิดเผย คลิปหลุดครั้งนี้ได้สร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการทหารและผู้ติดตามสถาน การชายแดนอย่างหนักภาพที่ปรากฏไม่ใช่กองกำลังเขมรที่แข็งแกร่งและพร้อมรบเหมือนที่เคยโฆษณาแต่กลับเป็นหน่วยรบพิเศษที่กำลังตกอยู่ในสภาพย่ำแย่กลางป่าทั้งการขาดแคลนอาหารเครื่องแบบฉีกขาดอาวุธเก่าและที่สำคัญคือสภาพจิตใจที่ดูหมดแรงนี่จึงไม่ใช่เพียงภาพสะท้อนความจริงของทัพเขมรแต่ยังเป็นสัญญาณบอกชัดเจนว่ากำลังรบที่เคยข่มขวัญอาจไม่เหลือพลังอย่างที่ใครคิดอีกต่อไปเมื่อพิจารณาจากคลิปที่เผยแพร่จะเห็นชัดเจนว่าหน่วยรบเขมรจำนวนหนึ่งต้องอาศัยชีวิตอยู่กลางป่าในสภาพไร้ระเบียบเต็นท์เก่าๆปักไว้แบบชั่วคราวเสพ นิยงอาหารที่แทบไม่พอเลี้ยงกำลังพลและเครื่องมือแพทย์ขั้นพื้นฐานที่ไม่เพียงพอสิ่งเหล่านี้สะท้อนความจริงว่าการจัดการด้านยุทธศาสตร์และเสบียงของกองทัพเขมรกำลังเผชิญวิกฤตร้ายแรงจนไม่สามารถสร้างขวัญกำลังใจให้กับทหารในสนามได้ทหารไทยที่ได้เห็นคลิปนี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหวานหมู เพราะภาพที่ปรากฏตรงหน้าคือข้อได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์อย่างแท้จริงหากเกิดการปะทะขึ้นจริงฝ่ายไทยที่มีการจัดการเป็นระบบและมีขวัญกำลังใจดีกว่าย่อมสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างมั่นใจและนี่คือสิ่งที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามอาจต่อ ต้องกลับมาทบทวนว่าการสร้างภาพลักษณ์แกร่งในสื่อไม่สามารถปิดบังความจริงในสนามรบได้อีกต่อไปสิ่งที่น่าจับตาคือเหตุใดหน่วยรบพิเศษเขมรจึงตกอยู่ในสภาพเช่นนี้แหล่งข่าวบางแห่งชี้ว่ามาจากการบริหารจัดการงบประมาณที่ไม่โปร่งใสและการจัดซื้ออาวุธที่ไม่ได้คุณภาพ อีกทั้งความสัมพันธ์ภายในกองทัพที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่บั่นทอนประสิทธิภาพการรบจนทำให้กองกำลังเหล่านี้ถูกทิ้งไว้กลางป่าโดยไม่มีความพร้อมใดๆนอกจากปัญหาด้านยุทโธปกรณ์แล้วสภาพร่างกายและจิตใจของกำลังพลก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงคอลอ อิฟที่หลุดออกมาเผยให้เห็นทหารบางนายเดินอย่างอ่อนแรงเสื้อผ้าเปรอะเปื้อนโคลนและหลายคนมีแผลจากการใช้ชีวิตในป่าที่ไม่ได้รับการรักษานี่คือสัญญาณที่สะท้อนว่าทัพเขมรกำลังประสบวิกฤตด้านมนุษยธรรมไม่ต่างจากกองกำลังที่ถูกทิ้งให้ต่อสู้เพื่อตัวเองโดยขาดการสนับสนุนจากส่วนกลางในมุมของการวิเคราะห์ทางยุทธศาสตร์สถานการณ์เช่นนี้อาจทำให้ดุลอำนาจบริเวณชายแดนเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เพราะเมื่อฝ่ายตรงข้ามอ่อนแรงการเคลื่อนไหวของกองทัพไทยก็จะมีความได้เปรียบทั้งด้านกำลังใจและศักยภาพการรบนอกจากนี้ยังอาจส่งผลให้ประเทศเอ เพื่อนบ้านอื่นๆหันมาจับตาอย่างใกล้ชิดว่าความอ่อนแอนี้จะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนนโยบายทางการทหารของกัมพูชาหรือไม่อย่างไรก็ตามแม้จะมีความได้เปรียบแต่ฝ่ายไทยก็ยังคงต้องระมัดระวังเพราะในยามที่กองทัพหนึ่งกำลังอ่อนแอก็มักจะใช้กลยุทธ์สุดโต่งเพื่อรักษาอำนาจหรือแม้กระทั่งเปิดฉากโจมตีแบบไม่คาดคิดเพื่อสร้างภาพลักษณ์กลับคืนการประเมินสถานการณ์อย่างรอบคอบจึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อไม่ให้ความประมาทนำไปสู่ความสูญเสียที่ไม่จำเป็นสำหรับประชาชนทั่วไปคลิปนี้คือบทเรียนที่ชัดเจนว่าภาพลักษณ์ไม่ได้หมายความถึงความจะ ริงเสมอไปสิ่งที่เราเห็นจากสื่อหรือการโฆษณาอาจไม่ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสนามรบและความจริงที่ถูกเปิดเผยนี้ก็คือเครื่องพิสูจน์ว่ากำลังทหารที่ดูแข็งแกร่งภายนอกอาจกำลังพังทลายอยู่ภายในในเชิงการเมืองระหว่างประเทศคลิปนี้อาจถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการทูตเพราะเมื่อภาพความอ่อนแอของหน่วยรบพิเศษเขมรถูกเผยแพร่ต่อสายตานานาชาติจะทำให้ความน่าเชื่อถือของกัมพูชาลดลงอย่างมากไม่เพียงต่อประเทศเพื่อนบ้านแต่รวมถึงพันธมิตรที่เคยสนับสนุนด้านการทหารด้วยสิ่งนี้อาจทำให้ความสัมพันธ์และการเจรจาในอนาคตมีผลลัพธ์ ที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงท้ายที่สุดคลิปหลุดนี้ไม่เพียงแต่เผยให้เห็นความจริงของกองทัพเขมรแต่ยังเป็นสัญญาณเตือนสำคัญต่อทุกประเทศในภูมิภาคว่าการลงทุนในกองทัพต้องควบคู่ไปกับการดูแลคุณภาพชีวิตของกำลังพลและการบริหารจัดการที่โปร่งใสมิฉะนั้นแล้วกองทัพใดก็ตามก็อาจกลายเป็นเพียงภาพลวงตาที่พังทลายลงเมื่อความจริงถูกเปิดเผยออกมา สิ่งหนึ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้คือขวัญกำลังใจของทหารหากหน่วยรบพิเศษที่ควรจะเป็นกำลังหลักยังตกอยู่ในสภาพย่ำแย่เช่นนี้ย่อมทำให้ทหารทั่วไปเกิดความรู้สึกสิ้นหวังและเมื่อความสิ้นหวังแพร่กระจายภายในกองทัพมันจะกลายเป็นระเบิดเวลาที่รอวันปะทุขึ้นมาในรูปแบบการทรยศการละทิ้งหน้าที่หรือแม้กระทั่งการต่อต้านคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาความล่มสลายจากภายในเช่นนี้ถือเป็นภัยร้ายแรงยิ่งกว่าศัตรูภายนอกเพราะมันทำลายกองทัพตั้งแต่แกนกลางออกมาอย่างช้าๆแต่รุนแรงหลายฝ่ายตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดกัมพูชาจึงไม่สามารถดูแลหน หน่วยรบพิเศษได้อย่างที่ควรบางนักวิเคราะห์มองว่านี่คือผลลัพธ์จากการทุ่มงบประมาณไปกับการสร้างภาพลักษณ์และโครงการที่ไม่ก่อประโยชน์ทางทหารจริงขณะที่กำลังพลซึ่งเป็นหัวใจของกองทัพกลับถูกละเลยการขาดการฝึกซ้อมที่มีมาตรฐานและการจัดหาเสบียงที่เพียงพอทำให้กองกำลังที่ควรจะเป็นแนวหน้ากลายเป็นเพียงเงาของอดีตที่ไร้ความน่าเกรงขามนี่คือสัญญาณเตือนครั้งใหญ่ที่รัฐบาลกัมพูชาควรต้องตื่นขึ้นมาแก้ไขอย่างเร่งด่วนแต่ในอีกด้านหนึ่งบางนักวิเคราะห์กลับชี้ว่าคลิปหลุดนี้อาจเป็นกลยุทธ์ที่ถูกเผยแพร่โดยเจตนาเพื่อสร้าง ภาพลวงตาให้ฝ่ายตรงข้ามประมาทหากเป็นเช่นนั้นจริงทัพไทยก็ไม่ควรหลงกลเพราะในประวัติศาสตร์การทหารหลายครั้งที่ฝ่ายหนึ่งแสร้งทำตัวอ่อนแอเพื่อดึงอีกฝ่ายเข้ามาในกับดักแต่จากการตรวจสอบเบื้องต้นภาพในคลิปกลับเต็มไปด้วยรายละเอียดที่ยากจะสร้างขึ้นอย่างจงใจเช่นความเหนื่อยล้าของกำลังพลจริงๆความทรุดโทรมของอาวุธและร่องรอยการขาดแคลนที่ยืดเยื้อมานานสิ่งเหล่านี้บ่งบอกว่านี่คือความจริงดิบที่ยากจะปกปิดในมิติของภูมิรัฐศาสตร์คลิปนี้อาจทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเพราะเมื่อ อพันธมิตรของกัมพูชาเห็นความอ่อนแอเช่นนี้ พวกเขาอาจลดการสนับสนุนทางการทหาร และหันไปมุ่งเน้นการลงทุนในประเทศที่มั่นคงกว่าแทนขณะเดียวกันประเทศไทยและเพื่อนบ้านอื่นๆ ก็อาจใช้โอกาสนี้ในการเสริมสร้างอำนาจทางการทหารของตนเอง เพื่อสร้างสมดุลใหม่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จึงกำลังอยู่บนเส้นทางของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่เริ่มต้นจากคลิปหลุดเพียงไม่กี่นาที แต่ส่งแรงสะเทือนออกไปไกลกว่าที่ใครจะจินตนาการได้